โอ้โห ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับเสียงปรบมือ เดี๋ยวขออนุญาตทักทาย ขอเสียงไมค์ลงหน่อย ขอบคุณค่ะ อะไรนะคะ รู้ได้ไงว่าหนูจะพูดว่าพ่อแม่ เปลี่ยนดีกว่า พี่พี่ พี่พี่ได้ไหม เห็นหน้าเห็นตายังแบบว่าสะสวยยังเด็กอยู่เลยนะคะ ก็เลยเรียกพ่อพ่อแม่ไม่ได้หรอมั้งคะเนี่ย หรือว่างานวันเด็กนะคะเนี่ย มีจับของขวัญไหมคะเนี่ย พ่อพ่อแม่แม่จ๋า เอาใหม่เอาใหม่ เสียงเบาไปหนูว่าคนเยอะต้องดังกว่านี้ แฟนเพลงโคราชจ๋า โอ้โห ขออีกทีได้ไหมคะ ด้านหลังไม่ได้ยินเลย แฟนเพลงโคราชจ๋า เสียงประมือดังๆให้รายการดวลเพลงชิงทุนหน่อยจ้า ขอบพระคุณมากนะคะ โหเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตรับมงกุฎก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สายสะพาย มีมงกุฎก็ต้องมีสายสะพายนะคะ ขอบพระคุณค่ะ หนูจะเป็นนางงามอยู่แล้วนะคะเนี่ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้โห ขอบคุณค่ะ โอ้ดูทุกวันเลย ขอบพระคุณมากค่ะ หนูก็ดูทุกวันค่ะ หนูดูทุกวันเลยดวลเพลงชิงทุนนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาทำสัญญากันก่อนนะคะ ก่อนที่จะร้องบทเพลงต่อไป เราจะมาทำสัญญากันว่าทุกๆวันนะคะ ทุกๆเย็น วันจันทร์ถึงวันเสาร์ เราจะทานอาหารเย็นนะคะที่บ้านกับครอบครัว แล้วเราก็จะดูรายการ ใช่ สัญญากันแล้วนะคะ ต้องดูเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะจ๊ะ เผื่อเผื่อนะคะ ดูดูดูไปทุกๆวัน เผื่อวันหนึ่งเห็นต้นข้าวไปนั่งอยู่ในรายการ ดีไหมคะ พูดไว้ก่อนนะคะ เผื่อรายการดนเพลงได้ยินนะคะ จะได้เอาหนูไปนั่งด้วย <laughs> พี่ทีมงานจ๋า อย่าลืมให้หนูไปด้วยนะจ๊ะ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยค่ะว่าแม่ เสียงปรบมือให้พี่ๆศิลปินทุกท่าน และทีมงานทุกคนหน่อยจ้า ขอบพระคุณมากๆนะคะ วันนี้พี่ๆน่ารักมากเลย พี่ๆทีมงานด้วยนะคะ วันนี้หนูดีใจมาก ดีใจมากๆนะคะ ที่ได้เดินทางมาที่จังหวัดโคราชนะคะ มีพี่น้องแฟนเพลงพ่อแม่แฟนเพลงนะคะ หางานหนูมาเยอะมากที่จังหวัดโคราช ก็เหมือนจะเป็นครั้งแรกมั้ยคะ ใช่ไหมคะ เป็นครั้งแรก ปีหน้ารับรองว่าได้เจอกันแน่นอนนะคะ ปีหน้า อีกอีกเดือนหนึ่งใช่ไหมคะ อีกเดือนหนึ่งเนาะปี